เล่นทุกคนไหมครับ
อ่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ใช่
ไม่เข้า ศูนย์แต้ม
ศูนย์แต้มศูนย์แต้มถ้าเทมแบบว่าเข้านี่ชนะเลยนะ
โยนลูกเดียวชนะเลย
โอเค
อ้าว ได้แล้วฝากรักหนึ่งคะแน
ได้ 1 คะแน
น
น
ต่อไปเลยเชิญค่ะ
มาเลยมาเลยผู้หญิงบ้างผู้หญิงบ้างน้องเบล
เอ๊ะหนึ่งคะแนนอ่ะได้อีกลูกหนึ่งได้อีกลูกหนึ่งหนึ่งคะแนนแล้วนะหนึ่งคะแนนแล้วนะ
โอ้ ได้เลยเหมือนกัน
สองคะแน นอ้าว เพราะว่าบางทีนะเขาได้ศูนย์
คือสองนะเป็นหนึ่งอยู่ดีค่ะ
โอเค
อ่ะได้ไหม โอ้
สอง
3 คะแนน ชนะครับเย้
อะไร
ฝากรักได้อีกแล้ว
มาเลยต่อไปทีม
อุ้ย
ศูนย์
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอเค
หนึ่งคะแน
1 คะแนน
น
เอาล่ะน้องฟลุ๊ก
หนึ่งคะแนน
1คะแนนเท่ากัน
อ้าวเสมอ
เสมอเสมอน้อย
ไม่มี
อย่าให้ตกกัน
น้องบีม
สองคะแน
2 คะแนน
น สามคะแน
3 คะแน
น
นอ่ะเหินฟ้าเหินฟ้าเดี๋ยวเหินฟ้าพี่รู้ว่าต้องการกำลังใจ
อ๋อ
อ๋อ
สู้
อ้าว เพราะพี่บอยแหละ
นี่ กลับไปนั่งเลยไป
ฟันและไฟได้ไป
1คะแนน
เล่นได้ทุกคนค่ะได้ทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้คนละครั้งอย่างเดียวอ่ะน้องแนนบ้างน้องแนนน้องแนน
อ่ะเนเน่มา เนนก็ได้
อยากเล่นมั้ง
โยน
หนึ่
เก่งมากหนึ่ง
ง สา
3คะแน
ม
น น้องแนนอย่าให้แพ้นะ
สามคะแนนเอา
3คะแนนถ้าเข้าดิ
โอเคชนะไป
ฝากรักได้ไป อ้าวมีใครยังไม่ได้เล่นอีกใครยังไม่ได้เล่นอีกคนมา
ทำเล่นคนเดียวเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเล่นทุกคนครับ
โอ้สีขาวสู้ๆนะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เทน
ได้คะแนนเดียวฝันและไฟสู้ๆ
สู้
เฮ้
อีกลูกหนึ่ง
เอาแค่ให้เข้าเอาแค่ให้เข้า
กลับบ้านไปเลยไป
เขาไม่ให้ปลาตาปลาป้ายเมืองไทยนะเว้ยเขาให้ปลาเข้าไป
ใจเย็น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 โอ้
ไม่ได้อ้าวใครยังไม่ได้เล่นใครยังไม่ได้เล่น
พี่
อ่ะ
อ่ะพร้อม
โอเคมุก
ตั้งใจไปเปล่า
น้องมุกแขนเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ใจเย็นค่ะลูกใจเย็นใจเย็น
เอ
โอ้ 1 คะแนน
หนึ่งคะแนนอันนี้เนี่ยยายแพ้นะลูก
ใจเย็นใจเย็น
ชนะไปเลยคะแนนเยอะกว่าชนะไป
ไอ้
ชนะไป
เลย
ชนะไปเลย
เลยได้ 3 คะแนนมีใครยังไม่ได้เล่นไหมคะ มีใครยังไม่ได้โยนอีก
โอเคครับผม แตงไทย
2 คะแนน
2 คะแนน
2คะแนน น้องเต้ยครับ
โยนยังไงวะ
รูนี้น้องเต้ย
ยอด
อย่ากลัวลูกอย่ากลัวไม่กัดนะ
น้องเดี๋ยวเต้ยน้ำในหูเท่ากันใช่ไหมคะ
ค่อยๆโยนยังไงวะ
เออ
ขอได้ไปได้ไป
มา
สู้ๆนะตอนนี้ตามหลังอยู่นะ
เบนกับตอง
โยนยังไง
หนึ่งแต้ม
1 คะแนน
เอ
2 คะแนน 2 คะแนน
ตอง
โอ้
ไม่เข้าครับผมน้องตอง
ย อะไรอ่ะ
แรงไปแรงไป
มีใครยังไม่ได้เล่นไหมคะ
มีใครยังไม่ได้เล่นไหม
ครบยัง
ครบยังเล่นครบทุกคนไหม
ครบแล้วเหรอ
ครบแล
สรุปคะแนนน้องออม้สรุปคะแนนได้เลย
ว โอเค อ้าวฝ่ายฝากรักนะคะสีชมพูได้ไป1 2 3 4 คะแน
4คะแน
น
น
ส่วนขวัญและฝ่ายได้ไปทั้งหมด2คะแน
เย
น
้
อ้าว
ฝากรักให้ทอยลูกเต๋า2 ครั้ง
ฝากได้ 2 รอบ2 รอบ